คลิปนี้ ครูพงษ์จะพาพี่ๆน้องๆทุกท่านไปรับชมเกมการแข่งขัน หมากรุกไทยของท่านอาจารย์โรจน์สะพานใหม่ พบกับท่านอาจารย์ดอกเตอร์โน เป็นการแข่งขันในระดับสุดยอดเซียน ในปี สองห้าสี่แปด มหกรรมหมากรุกไทย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ เกมนี้จะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหน มีแต้มใดให้พวกเราได้รับชมและศึกษากัน เราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์ไพโรจน์นะครับ หรือโรจน์สะพานใหม่พัฒนาเม็ดขึ้นมาฉอสอง ดอกเตอร์โนพัฒนาโคนขึ้นฉอเจ็ด อาจารย์โรจน์เดินเบี้ยจอสี่ ดอกเตอร์โนพัฒนาม้านะครับจอเจ็ด อาจารย์โรจน์พัฒนาเม็ดนะครับ จอสาม ดอกเตอร์โนพัฒนาเม็ดคอเจ็ด อาจารย์โรจน์เดินเบี้ยฉอสามขึ้นไปฉอสี่ จะขึ้นเป็นม้าโยงขวานะครับ ดอกเตอร์โนเดินเบี้ยชอหกมาชอห้า อาจารย์โรจน์ขึ้นม้าครับ ดอกเตอร์โนนำเรือมาชอช้างแปด อาจารย์โรจน์ขึ้นโคนคอสอง ดอกเตอร์โนนะครับตั้งรับในรูปของม้าเทียมครับ อาจารย์โรจน์พัฒนาม้าอีกตัวขึ้นมาเป็นม้าโยงขวา เกมนี้เป็นม้าโยงขวาสู้กับม้าเทียม เบี้ยงงอหกมางอห้า อาจารย์โรจน์เดินเบี้ยขอสี่ ดอกเตอร์โนขึ้นเม็ดครับ อาจารย์โรจน์ปูเบี้ยคู่ริม ดอกเตอร์โนขึ้นโคนผูกเม็ด อาจารย์โรจน์ขึ้นโคนผูกเม็ด หมากฝ่ายแดงคือม้าโยงขวามามาตรฐานนะครับ หมากฝ่ายดำ ม้าโยงม้าเทียมนะครับมาตรฐานถ้าขยายโคนขึ้นก็เป็นม้าเทียมอิทธิฤทธิ์นะครับ หมากดำนะครับเดินเบี้ยคอหกมาคอห้า อาจารย์โรจน์นำเรือมาขอหนึ่งครับ ดอกเตอร์โนยันเบี้ยริมไว้ครับ เพื่อต้องการปิดศึกทางด้านปีกขวา อาจารย์โรจน์ทิ่มสูงครับเป็นเบี้ยสะกดทับ ดอกเตอร์โนเดินเบี้ยริมครับ อาจารย์โรจน์โจมตีทันทีนะครับด้วยการนำเบี้ยที่ฉอสี่กินแรกเบี้ยชอห้า เบี้ยขึ้นมากิน อาจารย์โรจน์ยันเบี้ยไว้ครับ ถ้าเป็นทรงนี้นะครับหมากฝ่ายแดงจะดีกว่าเพราะว่าม้าโจมตีเบี้ยครับ ดอกเตอร์โนยันเบี้ยไว้ครับผม อาจารย์โรจน์นำเรือยอหนึ่งมาจอหนึ่งกดต่อขุน ดอกเตอร์โนขึ้นโคนสุชาติครับ เป็นม้าเทียมโคนสุชาติ อาจารย์โรจน์ขยายโคนขึ้นขอสาม ดอกเตอร์โนขึ้นขุนฉอเจ็ด อาจารย์โรจน์นำขุนขึ้นคอสอง ดอกเตอร์โนนำเม็ดบุกเข้ามาครับ เริ่มสู้กันแล้วนะครับผมมีการลำเลียงตัวหมากขึ้นมากลางกระดาน อาจารย์โรจน์นำเรือมาใช้งานที่งอหนึ่งครับ ดอกเตอร์โนนำเรือกอแปดมางอแปดผูกม้าไว้ อาจารย์โรจน์นำเรือกดขุนครับ ขุนขึ้นมาชอช้างหก เรืองอหนึ่งมาจอหนึ่งครับ ดอกเตอร์โนนำเรือไป จอแปด อาจารย์โรจน์นะครับเดินเบี้ยไล่เม็ด จังหวะนี้ดอกเตอร์โนนะครับนำโคนขึ้นมา บูแล้วนะครับขอสู้เลยนะครับไม่กลัวว่าจะถูกกินเม็ดนะครับ อาจารย์โรจน์นะครับดึงม้ากลับมา เตรียมนำโคนขึ้นสลับตำแหน่ง ดอกเตอร์โนขอนำเรือกดต่อขุนบ้างครับ อยู่ตากดอดขนมหวานนะครับอาจารย์โรจน์จึงหลบขุนมาขอสอง ดอกเตอร์โนนะครับ ตัดสินใจในจังหวะนี้เบี้ยงอห้ากินเบี้ยจอสี่ จะได้นำโคนเข้ามาบุกได้ ม้าขึ้นไปกิน โคนขึ้นมาครับ ไล่ม้า ไม่กลัวจะเสียม้านะครับอาจารย์โรจน์นะครับนำโคนขึ้นไปยอมแลกม้าเลย เบี้ยบุกขึ้นมาไล่โคน โคนถอยกลับครับ อาจารย์ด็อกเตอร์โนนะครับ สู้เลยครับด้วยการกิน โคนขึ้นไปกิน เริ่มมันแล้วนะครับ ดึงเม็ดถอยกลับ ม้าขึ้นไป อาจารย์ด็อกเตอร์โนดึงม้ามาผูกโคนไว้ อาจารย์โรจน์นะครับเตรียมซ้อนเรือ ขึ้นเรือนะครับจอสอง ด็อกเตอร์โนนะครับ ดึงโคนนะครับไปผูกเม็ด อาจารย์โรจน์เดินแต้มเด็ดครับ โยนเม็ดเข่าลอย โจมตีเบี้ย และเม็ดแต้มนี้นะครับจะบุกขึ้นไปกลางกระดานสวยงามมากครับ นะครับ พี่ๆน้องๆพิจารณาแต้มเม็ดแต้มนี้ไว้ให้ดีๆนะครับ เป็นแต้มเด็ดของเกมนี้นะครับเป็นจุดแพ้ชนะนะครับ มาดูว่าอาจารย์ด็อกเตอร์โนจะตั้งรับอย่างไรนะครับ ตัดสินใจนำเบี้ยนะครับขึ้นไปกิน ถูกม้ากินเบี้ยริมรุกครับ ขุนหลบมาตานี้ ม้ากลับ โคนขึ้นมา ปูเบี้ยขึ้นไปครับ นะครับจะเห็นว่าทางหมากหมากแดงได้เปรียบนะครับ ขุนถอยหนีนะครับ เรือนะครับมากดต่อขุน จะเข็นเบี้ยไล่โคนแล้วก็หงาย ม้าขึ้นไป ตอนนี้สนุกกับหมากแดงแล้วครับผมเบี้ยไล่โคน โคนขึ้นมา แต้มนี้แสบมากครับหงาย ไม่ว่าจะถอยโคนไปกินหรือม้ามากินถูกเบี้ยริมนะครับขึ้นไป แต้มนี้เส้นให้กินโคนด้วยนะครับ ถ้าโคนกินถูกม้านะถูกเบี้ยงหงายนะครับเปิดรุก แล้วก็จะกินโคน ขุนจะอยู่ไม่ค่อยดีนะครับ ตัดสินใจจังหวะนี้นะครับดึงโคนไปกิน เจอเบี้ยแต้มนี้ครับ หลบขุนนะครับ ก็ยังเสี่ยงอันตรายนะครับ กินโคนครับ ม้าขึ้นมากิน อาจารย์โรจน์เป็นต่อทางหมากนะครับ แล้วก็เป็นต่อสักหมาก ม้ากลับมาตานี้ครับ ม้านะครับไปผูกกันไว้ อาจารย์โรจน์ดึงโคนตัวนี้นะครับ เตรียมขึ้นไหลมานะครับผม เบี้ยขึ้นมา ทิมสูงไว้ครับ ม้าขึ้นไป โคนขึ้นมาครับผม ยึดพื้นที่แล้วนะครับ เรือออกคลอง โคนขึ้นมา นี่คือสไตล์ถนัดของอาจารย์โรจน์สะพานใหม่เลยนะครับ ม้าขึ้นไป บุกครับ ไม่กลัวว่าจะถูกกินเบี้ยริมรุกนะครับ ดึงม้าถอยกลับไปป้องกัน เรือมาซ้อนครับ เตรียมเล่นแต้มเข่าลอยครับ โคนเปิดตีรุก แล้วนำเรือนะครับเข้าไปตีรุก ด็อกเตอร์โนนะครับหลบขุน โคนเข้าไปแล้วครับผม หลบขุนครับ โคนบุกเข้าไปครับผม บุกรุนแรงมากนะครับ เพราะว่าตำแหน่งเป็นทางของโคนเลยนะครับไหลขึ้นไป หลบอีกครับ อาจารย์โรจน์รอบคอบไว้ก่อนครับผูกเบี้ย ด็อกเตอร์โนตัดสินใจนำม้ากินโคนตัวนี้ครับ ไม่ค่อยดีนะครับ ถูกม้าขึ้นไปกิน จุดประสงค์อาจจะจำเป็นต้องอยากที่จะหงายนะครับ มาดูครับว่าอาจารย์โรจน์จะแก้ยังไง ลองหาแต้มแก้กันนะครับ ม้ากินเม็ด แล้วตีรุกคาด ได้หรือไม่ โคนกินม้ารุก นะครับโคนกินม้ารุก แล้วเรือนะครับไปตีรุก ดีไหม นะครับเรามาดูว่าอาจารย์โรจน์จะเดินแต้มไหนนะครับในจังหวะแก้ไขแต้มนี้ อาจารย์โรจน์โชว์แต้มเด็ด โดยใช้ม้ากินเม็ดเลยครับ ยอมเสียเรือเลยนะครับผม เบี้ยหงายกิน ม้าตีรุกครับ ขุนต้องหลบขึ้น ถูกเบี้ยตัวนี้หงายครับ เป็นแต้มโจมตีที่รุนแรงนะครับ ขุนหลบไปตาขอเจ็ด แล้วม้านะครับกินเรือ เป็นต่อเยอะมากนะครับ เรือกินม้า เบี้ยหงาย กินม้าของดำ เรือมาผูก โคนดึงกลับมาครับ เป็นท่านอาจารย์โรจน์นะครับเป็นฝ่ายชนะนะครับผมเพราะว่าเป็นต่อเยอะมากนะครับ เพราะว่าโคนนะครับกลับมาก็จะกินแล้วก็เบี้ยหงายก็จะดึงมาได้นะครับ เดี๋ยว ผมจะเดินต่อจากตำแหน่งนี้นะครับให้กับพี่ๆน้องๆมือใหม่ได้รับชมเพิ่มขึ้นอีกสักเล็กน้อยนะครับผม ในเกมนี้ก็เป็นท่านอาจารย์โรจน์หมากฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะนะครับเป็นฝ่ายชนะท่านอาจารย์ดอกเตอร์โนไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เป็นตาหมากดำเดิน หมากดำจะเดินอย่างไรนะครับเดินยากมาก ถ้า ดึงเบี้ยหงายนะครับ ก็จะถูกโคนไปตีรุก ถูกเรือนะครับเข้าไปตีรุกอีก หมากดำก็ต้องหาเสมอนะครับตอนนี้ เดินยากจริงๆครับ ลองหาตาเดินที่ดีที่สุดนะครับ เดินเบี้ยเข็นไปเพื่อซื้อจังหวะนะครับ เพื่อซื้อเวลา กินครับ นะครับค่อยๆเก็บกำลัง ขุนออกมา โคนไปใหม่ จับกินครับ ถอยกลับครับ เบี้ยหงายไปก็ถูกเรือตีรุกนะครับ จับกินโคน ก็กินเรียบๆนะครับ ถ้าเบี้ยหงายไปถูกเรือนะครับมาผูก กินเลยนะครับ เรือกินนะครับเป็นต่อโคนกับเบี้ยนะครับ เกมนี้ก็เป็นหมากฝ่ายแดงนะครับที่สามารถเบียดชนะได้นะครับผม อาจารย์ดอกเตอร์โนจึงยอมแพ้ไปนะครับ หวังว่าพี่ๆน้องๆจะเบียดชนะได้นะครับในช่วงปลายกระดานนะครับการเบียดก็อาจจะต้องรวมกำลังดีๆนะครับผมรวมกำลังแล้วก็นำเรือมาขวางแล้วก็ไปเก็บกินเบี้ยให้หมดแล้วก็หงายแล้วก็มาไล่นะครับ คู่ต่อสู้ก็จะตั้งรับไม่อยู่นะครับก็จะแพ้อย่างแน่นอนนะครับผม ดังนั้นเกมนี้อาจารย์ดอกเตอร์โนนะครับ จึงเป็นฝ่ายยอมแพ้ไปนะครับเป็นท่านอาจารย์โรจน์สะพานใหม่เป็นฝ่ายชนะนะครับผม ครูพงศ์ขอขอบพระคุณนะครับผมท่านอาจารย์ดอกเตอร์โนและท่านอาจารย์โรจน์สะพานใหม่เป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านอาจารย์ทั้งสองได้ต่อสู้แข่งขันในเกมนี้ไว้ทำให้พวกเราคนรุ่นใหม่ได้มารับชมเกมนี้ได้มาศึกษาแต้มเดินที่ดีๆนะครับเพื่อเป็นการพัฒนาฝีมือและที่สำคัญเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับแผ่นดินไทยของเราตลอดไปนะครับผมขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองมากๆครับ